สวัสดีค่ะ หรรษาฮาเฮ กับช่องปลายฝันเล่านิยาย Dream Zone Novel นะคะสำหรับวันนี้เสนอเรื่อง กระต่าย นก และกิ้งกือค่ะ กระต่ายนกและกิ้งกือเป็นเพื่อนกัน ทั้งสามอาศัยอยู่ด้วยกัน และตกลงกันว่าจะจัดเวรออกไปหาอาหารมาแบ่งกันกิน วันแรกเป็นเวรของกระต่าย กระต่ายออกไปแต่เช้า และสายๆก็กลับมาพร้อมกับอาหารมากมาย วันที่สองเป็นเวรของนก นกบินออกไปแต่เช้า และไม่นานก็บินกลับมาพร้อมกับอาหาร แต่พระนกคาบอาหารออกมาได้ไม่มากนัก นกจึงบินไปหาอาหารอยู่หลายรอบ และในที่สุดทุกๆตัวก็กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ วันที่สามเป็นเวรของกิ้งกือ กิ้งกือก็ออกไปตั้งแต่เช้าเช่นเดียวกัน แต่จนสายกิ้งกือก็ยังไม่กลับ กระต่ายกับนกรอคอยด้วยความหิว บ่ายก็แล้ว เย็นก็แล้ว จนกระทั่งใกล้ค่ำกระต่ายกับนกเริ่มอดรนทนไม่ได้ ในที่สุดกระต่ายก็ตัดสินใจเปิดประตูออกมาเพื่อจะรอ และพบว่า กิ้งกือกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่กับรองเท้าอยู่ที่หน้าบ้านนั่นเอง กระต่ายพูดขึ้นมาด้วยความดีใจว่า อ้าว กลับมาได้สักทีกำลังจะออกไปตามเลยเชียว แกกำลังถอดรองเท้าสินะ ไหนล่ะอาหาร กิ้งกือก้มลงมองเท้านับร้อยของตัวเอง แล้วก็ตอบว่า ไม่มีอาหารหรอกเพื่อน ฉันยังไม่ได้ออกไปหาอาหารเลย นี่กำลังใส่รองเท้าอยู่ ใกล้จะเสร็จแล้วกำลังจะออกไป